เศรษฐกิจพอเพียงเป็นยังไง ตามมาเลยค่ะ กลยุทธ์เศรษฐกิจพอเพียงของผู้ใหญ่วิบูลย์ อันหมายถึง ความพอประมาณ ความมีเหตุผล รวมถึงความจำเป็นที่ต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีพอสมควร ต่อการมีผลกระทบใดๆ อันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกและภายใน ทั้งนี้ต้องอาศัยความรอบรู้ ความรอบคอบ และความระมัดระวังอย่างยิ่ง ขณะเดียวกันท่านผู้ใหญ่วิบูลย์ยังมีพื้นฐานจิตใจในการมีคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต ดำเนินชีวิตด้วยความอดทน ความเพียร มีสติปัญญา ซึ่งเป็นการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาดำเนินการทุกขั้นตอน วนเกษตรเป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิต ทำให้เรามีความมั่นใจในการพึ่งพาตนเอง และอีกส่วนหนึ่งไปฟื้นฟูสภาพแวดล้อม สภาพป่า ทำให้เราเห็นว่าปัญหาความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในชุมชน มันเกิดจากความจำเป็นที่จะต้องไปเอาปัจจัยมาใช้ และปัจจัยจำนวนมากก็ต้องไปเอามาจากป่า ต้องแย่งชิงกัน กลายเป็นปัญหาขัดแย้งในสังคม ระบบวนเกษตรจะเป็นตัวหยุดปัญหาตรงนั้นได้
อ่านคำบรรยายจดหมาย
ความจำเป็นที่จะต้องไปหาปัจจัยจากในป่ามันไม่เกิด เพราะมันอยู่ในพื้นที่ของเราแล้ว
กล้ามาลากอที่พ่อนั้นหวานอยากปลูกไม่นานลูกโตน่าดู กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุงกระดังงาเลื้อยซุ้มประตู ทานตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับมา แม่อธิบายพ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา จะมีบ้านโตมีรถโกสง่ามีหน้ามีตาเหมือนดังใครใคร พอไปคราวนี้แม้จะยาวนานพวกเราทางบ้านเป็นกำลังใจ แต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้หนูแกล้งหลับไปสงสารแม่จัง ส่วนน้องหญิงยิ่งยามเย็นยามอ่อนประจำเหตุผลไม่ฟัง ไม่เอาบ้านโตไม่เอาทุกอย่างจะเอากี่หลังของพ่อคนเดียว กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าพุ่มกระดังงาเลื้อยซุ้มประตู ทานตะวันชูกอชูช่อรออยู่จึงชะเง้อดูคอยพ่อกลับมา